อืมเล่นเป็นตัวอะไรดีนะเล่นเป็นอะไรดีโอเคเราจะเลือกเป็นอ่า เราเอารวดเร็วไป ขายของเร็วๆ เอ่อขี้ง่วงเอ่อหิวน้ำบ่อยโอเค แล้วก็เราเอานักกีฬา เอ่อ ไอเดเวท โอเค อืมเข้ามาละเราตอนนี้ เรามีเบียร์มัสตาร์ด ก็เทนฟืไปเราไม่จะเราต้องหาอาวุธติดตัวก่อนนะครับผม จะเป็น ปังตอ มันมีปะอีโต้ มัสเตอร์แฟมิงฟาร์มิงไม่ใช่สิ เฮ้ยโอ้ย เยี่ยมเลยเปิดพอดี นั่ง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 โอ้ยเจอปุ๊บปิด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  ดูไปเราหูหนวกดีกว่า ก็ว่าแหละ โอเค อืมชุด cooking เราเพิ่มแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะเอาจริงไม่ต้องเปิดเสียงกันได้นะเรา เราเราหูดูออกอยู่แล้วโอเค เกมจะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราเราเป็นคนหูหนวก เอ่อ โอเคเราจะไม่ได้เสียงซอมบี้ไม่ได้เสียงอะไรเลย ทั้งสิ้น เป็นการท้าทายอีกแบบหนึ่ง ก็ยากใช้ได้เลยครับเพราะว่าไม่ได้เสียงอะไรเลยเงียบกริบเลย โอเคเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว ได้เสื้อแจ็คเก็ต นักบินนายเยี่ยมเลยสีแดงแรงสีแดงแรงจี๊ด ตัวจี๊ดเลยนะเราเนี่ยฮะ กระโดดทำไมวะเนี่ย ขึ้นไปข้างบน อีกแยะ ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวค่อยๆขึ้น โอเค ดื่มน้ำก่อนนะครับ โอ้ beta block blocker โอเคบล็อก blocker เลยนะ โอเคลดอาการ panic เยี่ยม โอเคแล้วก็ลงไป เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เงียบเงียบจริงเลยเนี่ย ข้างนอกมี มีเพื่อนบ้านหนึ่งคน ทำอะไรเราบวกได้ เยี่ยม โอ้โห โอ้โหหยับยูยี่แล้ววะ เฮ้เราไม่หูหนวกไม่ใช่เหรอแต่มันมีเสียง ambient เยอะจัง ปิดทะเบียนดีกว่า โอเค ทีนี้มีกล้วยนะ กล้วย เราจะย้าย เราจะอยู่บ้านฝั่งโน้น เราจะไม่อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็โอเค มีหลายอย่าง เราหยิบอาหารไปหมดเลย แล้วก็ เราจะอยู่บ้านฝั่งนู้นกัน อาหาร ขนม ข้าว โอ้ช โอ้โห ถุงใหญ่นะเนี่ย เชี่ย เต็มเลย เอาข้าวออกดีกว่าไหม ไม่ถุงใหญ่ว่ะ มันเยอะเกินอะ สเต็ก อยู่ในเรื่องใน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  กลับบ้านก่อนดีกว่า เราไปเอาของใส่ตู้เย็นก่อน โอเค transfer ให้หมด ประมาณนี้ แล้วก็วิ่งกลับไปที่บ้านหลังเดิม เฮ้ย เชี่ย มาแล้ว คายหมด โอเค ที่เปิดสมุด โอเค ไม่มีปัญหาเพื่อน พร้อมบวกอยู่แล้ว ใส่ใจคนหูหนวกหน่อย ไม้ม็อบ เอ้ย ไอ้เชี่ย อยู่มันก็โผล่มา ใช่บ้าน โอเค ข้างใน เปิด ตัน ฟัน ดัน ฟัน ดัน โอเค กระทืบ กระทืบ ตาย ตาย ใช่บ้าน โอเค เยี่ยมเลย เอาละ ฉันได้สิ่งฉันต้องการแล้ว ฉันจะต้องเดินทางต่อไป move on หูโชคดีเว้ย โชคดีจัด โชคดีจัดๆเลย โอ้โหเว้ย อะไรครับเนี่ย หมวก หมวก โอเค เรามีการป้องกันที่แน่นหนา เอาละ คงปากกา ผ้าเปื้อนเลือด ผ้าสกปรก โอเค เสื้อ แจ็คเก็ต เอ่อ อันนี้กันน้ำเนาะ ของเรากันอะไร ของเรากันน้ำ กันฝุ่น โอ้ย จะได้ จะได้อยู่ อันนี้เก็บไว้ น่าจะร้อนนะเนี่ย นึง ใช่ หลังเปียกจริงด้วย wet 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 open jacket เป็นไอคอนิกของเรานะครับ เสื้อตัดอ้อย เก็บมาให้หมดเลย ไม่จำเป็น hair spray นี่ไม่จำเป็นเลย เอามาเป่าใส่หน้าซอมบี้ได้ก็ดีก็ก็ได้แต่ผมก็จะเก็บไว้ แต่ว่าตอนนี้ เอ่อไอ้หมวกนี่อาจจะสำคัญนะว่าเดี๋ยวหน้านงหน้าหนาว เราเล่น Survival นี่เนาะ อาจจะรวมแบบ Water Hook อืมขวดน้ำ เฮ้ย คอนเทนเนอร์ ที่เก็บเหรอ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เรากลับมาตรงนี้แล้ว เราก็เอาเสื้อผงเสื้อผ้า ตู้อยู่ไหนอะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างบน เอ้ยฟัน เอาข้างบนนั่นแหละ โอเคเพื่อนตู้เสื้อผ้าไปข้างบน น้ำ magazine โอเค โอเค ตอนนี้เราเราเคลียร์ตัวเองก่อน จัดการตัวเองก่อน โอเค ถึง ถึงตัวเราจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ก็ ใช้ได้ เอาละ ข้างหน้านี้อาจจะมีอะไรเพิ่มเติม อ้อ ทุบแม่งเลย ซอมบี้มาแน่ ต้องรีบเข้าไป ต้องรีบจัดการ แก๊ส เวนช์ อยู่บ้านหนึ่ง เกี่ยวกับรถ สกรูไดเวอร์ สครับเมทัล เย็บ สับ ดัน ทืบๆ ทำเป็นสเต็ป โอเค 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 ตอนนี้มีสครับ มีเศษเหล็ก เปิดไหม เยี่ยม เจอรถ ดีนะบ้านเรามีรถ แต่ข้อเสียก็คือไม่มีน้ำมันและ อ่า เหี้ย โชคหน้าพังอีก เรามีปังตอ เราใช้ปังตอให้เสร็จก่อน ไม่ได้การละ โอเค เอาล่ะ เอ่อ อืม ไม่จำเป็นนะ ไม่ใช่เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊งตึ๊ดตึ๊งตึ๊ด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 โอเค ต่อไปตรงนี้ ชึบ ไม่มีอะไร มีอะไรครับไหม อุปกรณ์มาใส่ในนี้นะเรามีอุปกรณ์ก็ต้องใส่ไว้ในนี้ให้หมดเลย Screwdriver oh yeah โอเคเราก็ต้อง mark บ้านไว้ mark ได้ไหมไม่มีปากกา ใช้ปากกาหรือดินสอวะ ในตู้มีปากกาอยู่เนี่ย แม่นบอ ไม่ใช่บนห้องปะ ต้องมีปากกานะ อยู่บนห้อง ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ยโดดลงแล้วไหมเนี่ย แค่หาก็ยากแล้วไม่เดินลงอีก แต่ไหนอะแดกน้ำแม่งเชี่ยแล้วก็ไปต่อ หิว โอเคกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปต่อ เราต้องหาปากกาแต่ไม่ใช่บ้านหลังนี้แน่ๆหวังว่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะขอร้อง บ้านที่เรามาเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรแล้ว เราก็ไปบ้านหลังอื่นต่อ โอเคตรงนี้มี เปิดไม่ได้ เข้าไป มีหลอดไฟ แค่นั้นเหรอ ไม่มีแล้ว เย้ยเชี่ยมาเต็มเลย อุ้ยล้มล้มล้ม ยา โอ้โหแม่ง เลือดไหลเลย อย่างเชี่ยอะไรแม่เจ้า มันผลักผมล้มอ่ะ เสื้อผ้า แผลถลอกเหรอข้อมือ เชี่ย ตัวเดียว โอ้โห ชาตินรกชาติชั่วจริงๆจะแดกคนให้จะเกะมันจะแดกให้ได้เลยใช่ไหม เปิดดีวะ อ้าวเปิดได้ดีกว่าเมื่อกี้ โอเค ชึบปิด ตัวละครเราหูดับไปแล้ว โจ๊กเกอร์ ยัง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  นี่เนี่ย แตกยำยำ โอเคอร่อย ฉันหาปากกาฉันมาหาปากกาน่ะ เจ้ย จัดการก่อน เฮ้ยอยู่ตัวนี้ เวรกรรม Shit โอเคอ่านหนังสือไป โอเคเราต้องกินน้ำแล้วก็นอนนะครับผมตอนนี้เราต้องรีบนอนเลย การดูแลตัวเองสำคัญที่สุด อย่าลืมที่จะนอน แต่เตียงอยู่ไหน บ้านหลังนี้ไม่มีเตียงเจอรีสอร์ทแล้ว โอเคบ้านเราอยู่ตรงไหนวะหลังนี้เนาะ โอเคเพื่อน เอาล่ะ เราได้สิ่งเราต้องการแล้ว เราออกจากนี่กันเถอะ กลับไปนอนบ้านกัน โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า ตอนนี้ก็จบไปก่อน สวัสดีครับ